สำหรับมือใหม่นะครับ ก็เรียกชื่อเพื่อนนะครับนี่ครับเปิดแล้วก็เรียกชื่อเพื่อนนะครับจะดูครับ ขวัญ นี่ครับ ประมาณนี้ครับดูครับอีกหนึ่งลูกครับอีกหนึ่งลูก เปิดง่ายๆแล้วก็ยิงไปแล้วก็ นี่ครับ
RBTC TRICKS นะครับพี่ซันนี่จะมีวิธีการสอนการชงช็อตยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ นี่ครับเปิดง่ายๆแล้วก็ยิงไป นี่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดแล้วก็ เนี่ยครับยิงไปที่หัวเสาเลยครับถ้าเปิดง่ายๆก็ ยิงไปที่หัวเสาเลยครับ แล้วแต่จังหวะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ยิงไปเลยครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ เรียกชื่อเพื่อนนะครับนี่ครับเปิดแล้วก็เรียกชื่อเพื่อนนะครับจะดูครับ ขวัญ นี่ครับ ประมาณนี้ครับดูครับอีกหนึ่งลูกครับอีกหนึ่งลูก เปิดง่ายๆแล้วก็ยิงไปแล้วก็ นี่ครับ ขวัญ นี่ครับ ขวัญ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เปิดง่ายๆแล้วก็แทงครับนี่ครับ ง่ายๆครับสำหรับมือใหม่ครับ ดูที่จังหวะเปิดครับ นี่ครับเปิดง่ายๆแล้วก็ยิงไป นี่ครับก็ดูเพื่อนนะครับว่าเขาพร้อมหรือเปล่า ขวัญ นี่ครับ นี่ครับขวัญ นี่ครับประมาณนี้ครับ เปิดง่ายๆแล้วก็แทงครับนี่ครับ ง่ายๆครับ
ก็ต้องขอขอบคุณครับน้องซันนี่แล้วก็น้องขวัญนะครับที่มาเป็น วิทยากรนะครับ ในการถ่ายทอดการชงลูกช็อต การชงลูกจ่ายนะครับต้องบอกว่าต้องมีพื้นฐานระดับหนึ่งนะครับถึงจะมา ชงลูกแบบนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ พี่ซันนี่วันนี้มีอะไรแนะนำน้องก็ฝากท้ายรายการหน่อยครับ
ครับก็อยากฝากให้น้องๆนะครับ ไปฝึกตามนะครับให้ชำนาญนะครับให้เก่งขึ้นกว่านี้ครับก็พี่เชื่อนะครับว่าน้องๆก็สามารถพัฒนาฝีมือได้ครับครับ
สำหรับ RBT Stick ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับที่ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณน้องซันนี่แล้วก็น้องขวัญครับ RBT Stick ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
เนี่ยดูพี่นะน้องการช็อตอะเนี่ย ประมาณนี้ไหนเองลองทำดิ โอ้โหสุดยอดครับ
ไหนไอ้ขวัญพี่ซันนี่ไอ้พี่เองก็พูดว่า
อ่ะไหนทำได้แล้วไหนพี่ลองเตะดูดิ
ไหน
ไหนไหนก็ทำได้แล้ว ไหนไหนก็ทำได้แล้ว
ไหนๆผมก็เตะลูกพี่แล้วไหนพี่เตะลูกผมบ้าง
โอเค
ลูกช็อต
จัดไป
จัดไป พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม
โอ้โห เราบอกได้